โอเคนะทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นเกม Minecraft เราจะมารีวิว shader เกม Minecraft ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ แล้วก็ตัว Happy Ghast ที่เข้ามาใหม่นั่นเอง ซึ่งอยู่ในนรกมันเรียกว่าไดแก๊สนะ จริงนะเดี๋ยวขอปิด shader ก่อน ปิด shader แป๊บนึงเดี๋ยวสอนทุกคนนะ นี่ไม่ต้องทำตามนะ แฟนซีเหมือนเดิมถ้าทุกคนเป็นแฟนซีแบบนี้ ให้กดเข้าไป เนี่ยมันจะมีไอ้ตัวล่างสุดอันเนี้ย สามารถเปิดได้ให้กดไป แต่ของใครเปิดไม่ได้ก็คือ ถ้าไปเครื่องอ่ะน่าจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ CPU น่าจะรับไม่ไหว มั้งนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ อันบนสุดนะการมองเห็นจะเป็น6ชั้น แต่จะแบบมีความแบบ มืดมืดนิดนึงแบบ จะออกแบบแสงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าแต่งเกี่ยวกับการสะท้อนนี่จะสวยอยู่ เงาก็ เล็กไปนิดนึง เงาก็เล็กไปนิดนึงมองไม่เห็นเลย ตัวก็มีแต่เล็กไปนิดนึง บัวเห็นไหมมันเล็กไปหน่อยนึง อันที่สองก็คือ อันนี้ประมาณแบบ บอกเลยว่ากำลังพอดี นี่นะ อันที่สอง มันจะเป็นเป็ดช้าง แล้ว ไกลมองเห็นเป็ดช้าง เห็นไหม มันจะมีความแบบ เงาจะดูแบบงั้นกว่าแบบเข้มกว่าเสมือนจริงกว่าเนาะ เห็นไหมมันเนี่ยดีกว่าเดิมนิดนึง ก็คือเป็นแบบกลางๆแหละทุกคน แล้วเมื่อเวลาตัดมาเห็นไหมเนี่ย อาทิตย์มาอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม เป็นสีส้มด้วยนะ เฮ้ยแปลกใหม่ดีในเกมจริงน่าจะไม่มีแบบนี้ เกมจริงก็คือสีปกติเลยเห็นไหม ไม่ใส่ทองด้วยถือว่าสวยมากเลยนะ คนมือถือแรงก็ ถือว่าแบบ น่าจะดีใจแต่คนมือถือสเปคต่ำหน่อยก็อาจจะแบบ ไม่นะฉันเล่นไม่ได้ฉันอยากเล่นแต่ก็เล่นไม่ได้เครื่องฉันไม่แรงแต่เกิด มีเครื่องแรงอยู่แล้วก็ลองเอาเครื่องแรงมาสมัครก็ได้นะ มาสมัคร Minecraft ก็ได้ นะ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่อยากสมัครตอนนี้ก็ยัง อันนี้ก็คือไก่สายพันธุ์ใหม่นะ ตอนแรกว่าจะมารีวิวเท่าไหร่แต่ก็ลงคลิปไม่ทัน มันอัปเดตเป็นตัวเต็มไปแล้ว เนาะ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น แฮปปี้แก๊ส เนาะ ต่อไปก็คือจะเป็น แฮปปี้แก๊ส เลย เนาะ ไฟแช็กไหนมา เทปนี้ละ นี่ไงโอเค โอเค ที่ไหนดีที่พื้นมันเรียบเรียบบ้างไหมฮะ พื้นมีเนินตลอดเลย เนี่ย ตอนแรกก็ หรือว่าเรียบ ใช้คำสั่งเติมให้มันเรียบได้ไหมเนี่ยฮะ โอ้ย พื้นแต่ละที่แต่ละที่ เนี่ยถึงเรียบหน่อย เรียบคือมัน นิดนึงคงมีการชันอยู่เนี่ย ว้ามาเบื่อจริงๆกับ Minecraft ที่มันเป็นแบบนี้ ไป แฮปปี้แก๊สจะหาน่าจะ ไอ้เนเธอร์นะทุกคน ประมาณนี้แหละ เอากรรไกรตัดหญ้ามาสักอันนี้โอ้โห ดู มันตัดหญ้าลำบาก ขอเป็นหมดเอาชีวิตรอดหน่อยก็แล้วกัน โอ้ยวางก็วางผิด จะหมดโซโล่ก่อนก็แล้วกัน จะได้ตัดหญ้าสะดวกเพราะว่าตัดหญ้านี้ไม่สะดวกเลย ตัดหญ้า พอเราเปลี่ยน game mode เป็น Survival ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมปกติเนาะ อ่ะเริ่มโล่งนะ เคลียร์ตรงนี้หน่อย อือฮึได้ละ ปรับให้เช้าเหมือนเดิม ดี
Set the time to 25,000.
ไปเช็คก่อน อันนี้อามาดิโลเนาะ ไม่ต้องแปลกใจ อามาดิโล ฉันคืออามาดิโลเอง อุ้ยไปแล้ว ได้เวลมา เห็นไหมเขามีเงาของเขาด้วย คือเขามีเสน่ห์ของเขาอะ เงาอะ ซึ่ง เราจะบอกนะว่าตอนไปนรกเนี่ยแนะนำนะอย่าเปิด shader เลยเพราะว่า มันมืดมากไม่เชื่อดูนี่ โอ้โห มืดจัด ดู มืดตึ๊บ งั้นปิด shader ไว้ดีกว่า ไม่งั้นมืดตึ๊บทันที เปลี่ยนเป็นแฟนซี เนี่ยค่อยดีขึ้นหน่อย อ้าวหลงละมาแค่นี้ก็หลงแล้วเหรอ จะไปกัดตรงนี้ไว้ดีกว่า ไม่รู้มันไปโลกปะนะ <laughs> มันเหมือนจะไปโลกเลย จะไปโลก โลกกับซวยเลยนะ คงไม่ไปโลกหรอกก็อยู่ใน Nether นี่แหละเพราะเรา save ที่ Nether ได้เวลาหา ไอ้ biome soul sand อะ เพื่อความเหมือนจริงเราต้องไปหา แต่ปัญหาคือมันอยู่ไกลมาก นี่ไง <coughs> พูดถึงก็เจอเลย biome soul sand กระดูกสักที่หนึ่งโอ้โห นี่มันปราสาท Nether นี่ เฮ้ย ไม่ได้มาตั้งนาน ปราสาท Nether อย่าเพิ่งหลงไหลกับปราสาท Nether ตอนนี้เลย หาก่อน ใช่ไหม ตรงนี้จะเป็น ไฟสีแดง ตรงนี้เป็นไฟสีฟ้า มันจะเป็นไฟสีฟ้าหมดเลย ก่อนอื่น หา happy ghast ไม่เจอค่ะ เจอแต่แบบนี้ อยู่เนี่ย อยู่นิดนิดหน่อยๆเอง คน biome soul sand เนี่ย โอ้โห หายากโคตร หัวจะปวดเลยนะ กับไอ้ biome เนี่ย หาโคตรยากเลย การ generate โลกของมัน หัวจะปวดจริงๆ คุณได้สังเกตได้ดีว่า ข้างบนของ Nether มันก็เป็นแบบนี้ แล้วมันก็คือข้างบนมันก็คือ bedrock ใช่ไหม นี่เขาชอบบอกกันว่ามันคือ bedrock จริงด้วย ใช่ไหม มันมืดตึบ โครงสร้างของ Nether มันก็ ไม่ได้อะไรมากเลย แล้วข้างล่างของ Nether ก็ เป็นแบบนี้ Nether มันอยู่ตรงเกาะกลาง แล้ววันนี้หา happy ghast นะเฟ้ย หาไดแก๊สอะ ไม่เจออะ มัน soul sand มันเล็กไปปะ เนี่ย มันเล็กไป ถ้างั้นตามหาต่อ คลิปนี้จะจบกี่โมง คนเพื่อความสมจริงกับความเหนื่อยที่ทุ่มเทโหเจอปราสาท Nether อีกแล้วหรอปะ รีบจัง โหข้ามมาไบโอมไหนเนี่ย เปลี่ยนไบโอมมาแล้ว เกลียดไบโอมนี้ที่สุดเลย ขี้เกียจหาแล้วนะ ขี้เกียจหาแล้วนะ วาร์ปไปดีกว่า วาร์ปไปตัดที่เรา save ไปดีกว่า
สัญลักษณ์คข้อความ T P ที่ว่าง ถัดไป You have been teleported to -28.00
ไป
103.00 0.07 Teleport between 00120 คือ -28.00
มา เอ้ย เดี๋ยว
103.00
Google เดี๋ยว
0.07
ขอแย่งพูดแป๊บหนึ่ง Google คือ ตอนออกจาก Nether แล้วเข้า Nether รู้สึกว่ามันไวขึ้น มันเขาจะปรับเกี่ยวกับ Nether ด้วยมั้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ โอเค พอได้ไอ้เจ้าลายเกตที่มันวางอยู่ตรงพื้นแล้วก็ใช้มือเปล่าทุบได้เลย แล้วก็เอามาใส่ วางในน้ำก็ได้ วางในแม่น้ำอะไรก็ได้ รอมันปักนะ นี่เห็นไหม แล้วก็ ปิดไปแล้วก็เราจะทำการวางน้ำเนาะ อุปกรณ์ก็มาไม่ครบเนาะ เราใช้น้ำยา potion ปลาไม่ได้นะ ย้ำใช้น้ำยา potion ปลาไม่ได้ ต้องใช้ถังน้ำวางไป เห็นไหม โอเค แล้วก็ การเร่งโตของมันก็คือไม่มี ก็คือรอ ถ้าคุณมี spawn egg เมื่อไหร่ก็ มันจะออกมา เห็นไหม มันจะอยู่ติดคุณตลอดไป มันก็ไม่ติดมากนักหรอกนะ โอเค แล้วก็กดได้เลย ทุกคนได้ต้องสังเกตนะ ตอนแรกมันแบบนี้ใช่ไหม โอ้ย ให้ฉันขี่หน่อย ตอนแรกมันไม่ได้ใส่แว่นใช่ไหม แต่ตอนนี้มันใส่แว่นแล้ว คน ต้องสังเกตด้วยนะ น่ารักอะ แฮปปี้แก เอาไปทำรูปหน้าปกดีกว่า <laughs> เฮ้ย น่ารักอะ แฮปปี้แกแต่ทุกคนน่ารัก ขี่ไป เห็นไหม อย่างเช่นเราอยากไป ไปหมู่บ้าน ไปหมู่บ้านเจอหมู่บ้านด้วยปะ เราอยากไปหมู่บ้านสวรรค์หน้าตรงนี้ ก็ไปได้นะ แต่มันจะช้านิดนึง ถ้าเกิดคุณมีปีกอีไลช่า มันจะเร็วกว่านี้ เห็นไหมทุกคน นี่ มันจะช้านิดนึงอะ คือประมาณ20 นาทีนะมันก็ช้าหน่อย ทุกคนอาจจะสงสัยว่า มันสามารถเร่งความเร็วได้ไหม ก็น่าจะเร่งไม่ได้นะ นอกจากมันค้าง แล้วพอหายค้างอีกทีมันไปนู่นแล้วนั่นแหละวิธีการเร่งความเร็วของมัน ก็จะดูเร็วขึ้นมาหน่อย ยาน Happy Gate A331E กำลังมา ในแบบที่ว่า ช้าช้า เฮ้ยแล้วมันก็จะร้องนะเฮ้ยเจอกับแกะว่ะ สวัสดีแกะ ลงจอด ปี๊ด เห็นไหม มันยืนได้ฉันเราตอบอยากตอบบล็อกตรงนี้ ถ้าตกก็ไม่ช่วยนะขึ้นไปขี่ใหม่ แล้วก็ไอ้นี่ใหม่ แล้วก็เลือกคลิปนี้ใหม่แล้วก็ เจาะใหม่เนาะทุบอย่างเช่นมาทุบนี่ ดูนิดนึง เดี๋ยวแฮปปี้แคท ฉันทำอะไรมันลงไป อุ้ย หน้ามันเริ่มเปลี่ยนหรือยัง ก็ยังนะใช้เวลานิดนึงนั่นแหละ เรารีวิวตัวนั้นไปละ ขี่ได้ยืนได้นะทุกคน อ๋อแล้วก็แสงเงาอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้แสงเงาข้างล่างสุดทุกคนสามารถตกแต่งได้เองเลยนะ อธิบายยังหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เนาะ ได้แล้วได้แล้วทุกคน มีแฮปปี้เกตตัวเล็กแล้วอันนี้เราเร่งเวลา ของเหมือนการเจริญเติบโตนี่แหละให้เป็น100เนาะให้มันเร็วขึ้นเพราะว่ามันช้าโคตรเลย ก็ปรับเป็น1ใหม่
0 ถัดไป
เฮ้ยแล้วน้องก็จะถ้าเกิดมีผู้เล่นอยู่ใกล้ๆนะ น้องก็จะตามมาเนาะเฮ้ยน้องไป Nether เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องไป Nether ว่ะ เฮ้ยไปอะไร Nether อ่ะลูก ทุกคน เฮ้ย ชิบละสวยแล้วทุกคนมันไป Nether ได้นะเหมือนมันอยากกลับบ้านเกิดมันด้วยอ่ะแฮปปี้เกตอะ อู้หู ไอ้ แฮปปี้แกลูกพ่อไปทำอะไร ลูก ลูกไปทำอะไร โอ้ โอ้ ลูกไปทำอะไรลูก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 อันนี้ไป โอ้ยไอ้ลูกเวรนี่เนาะ คือแบบว่า ไอ้แฮปปี้แกมันซนมันดื้อมันซนมันดื้อจริงๆ โอ้ยทุบให้แตกไปเลย ไอ้แฮปปี้แก๊สเนาะ ต้องมารออีก
ศูนย์ถัดไป
ได้แล้วทุกคน
สุดถัดไป
นี่ก็คือต้องรอกันหน่อยนะ โอ้โหนี่ก็คือแฮปปี้แกมก็จะถ้าเกิดมีผู้เล่นอยู่ใกล้ๆมันก็จะติดตามผู้เล่นนะ ถ้าเกิดอยากให้ไม่ อยาก พอ แกเหรอถ้าอยากให้แบบอุ้ย แต่มันน้องอ่ะออกจะน่ารักอย่าไป อย่างใส่มันดีกว่านะแล้วก็ ให้มันกินเพื่อจะได้โตตอนเล็กไม่สามารถใส่อานได้นะต้องรอตอนโตอย่างเดียว แฮปปี้แกมันเหมือนอยากเข้ายังไงก็ไม่รู้แล้วก็ไปตุยอ่ะ ไม่อยากเกิดมาหรือไงฮะ อุ้ย น้องไม่โกรธเด้อถ้าตีมันอ่ะ นี่ ทั้งสองตัวเนาะก็สวยงามโอเคนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายเราเจอกันครั้งหน้า